ฮะ <laughs> นะครับวันนี้สีแดงสงสัยจะแรงวันนี้ นะครับเพราะแต่ละคนแรงก็เกินนะครับพี่อุ๊บก็บอกไม่มีเผาผี นะครับ นะครับพี่อุ๊บเราก็บอกไม่เผาผีนะครับมันจะเผากันยังไงล่ะพี่นะครับมันไม่ใช่ญาติพี่น้องกันมันจะมาเผากันจังไดเนาะบาทนี้ นะครับไม่ใช่แบบจ่าข้างนะไม่เหมือนกันนะพี่มันไม่เหมือน นะครับมันไม่เหมือนกันมันต่างกัน นะครับมันคนละประเด็น นะครับแต่อันนี้มันมันอย่างของจ่าข้างพี่ไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มต้นนะครับพี่แค่ไปช่วยอันนั้นนะโอเคนะครับสังคมก็จะมองพี่เป็นในแง่ที่ดี นะครับแต่อันเนี้ยนะครับมันมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับถ้าทะเลาะกันไปมันมีแต่เสีย นะครับในฐานะที่ผมเนี่ยนะครับก็สนิทกัน นะครับก็อยากจะบอกว่ามันมันมันเสียนะครับมีแต่เสียครับมันเป็นเรื่องผลประโยชน์กันไม่พอใจกันก็ทะเลาะกันนะครับมันไม่ได้นะครับ พี่อุ๊บเป็นคนดีนะครับผมเจอผมอยู่ด้วยกันนะครับเคยทำงานร่วมกันเคยถ่าย เอ็ม วี ร่วมกัน นะครับก็ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทนะครับเพื่อนสนิทกันทางลูกพี่ผม เนี่ย ก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะครับแต่แกเป็นคนที่พูดไม่เพราะนะครับถามบอกแกกระเทยไม่ใช่กระเทยนะครับไม่ใช่นะครับผู้ชายทั้งแท่งนี่แหละนะครับแต่แกมันลุกแกมันมาอย่างนั้นนะครับลุกลุกแกมาอย่างนั้น นะครับบางทีเนี่ยคำว่าครอบครัวเนี่ยคำว่าพี่น้องเนี่ยนะสายตูดสะบัดตูดหรือแบบเลียนแบบท่าผมว่ามองมันเป็นเรื่องปกติเนาะ นะอย่าไปพูดว่ากันเหยียดนะครับเพราะว่าผมอ่ะก็แต่งกระเทยเหมือนกันนะอย่างนั้นผมก็ต้องเลียนแบบพี่สิใช่ไหมเออไม่ใช่นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องแยกแยะนะครับบางทีบางสิ่งบางอย่างผมบอกให้เลยนะวันนี้ผมจะพูดแต่ละประเด็นนะครับแต่ละคนนะครับและคนที่ผมพูดนี่คือผมเห็นและเคยร่วมงานกันไม่ว่าจะเป็นการออกสื่อการทำ เอ็ม วี เพลง นะครับอะไรต่างๆนะครับเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่รู้จักนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่หมอปลาเคยทะเลาะกันมาก่อนนะครับทุกวันนี้มาสนิทกันเพราะเหตุใดนะครับเพราะการเข้าคุยนะครับการเข้าคุยการพูดคุยกันวงในนะครับเราจะเข้าใจมากกว่าแต่ถ้าการที่เราออกสื่อไปนะครับผมบอกผู้พี่ๆทุกทุกคนเลยนะมันมันเป็นงานของพี่ผมก็รู้เนาะงานออกสื่อเป็นงานของพี่ผมก็เข้าใจนะครับแต่ว่าถ้าออกไปแล้วเนี่ยมันทำให้ต่างคนต่างขัดแย้งกันนะผมว่ามันจะออกมาดูไม่ดีแล้วนะครับมันเหมือนกับว่าเรายิ่งออกสื่อเรายิ่งพูดไปนะครับนะต่างๆนานามันยิ่งจะมีแต่ความคับแคบกันลง นะครับเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนว่าแก้วที่มันร้าวไปแล้วเนาะมันอาจจะประกอบใหม่ได้นะครับทากาวตาช้างหรือจะใช้ นะครับวัสดุชิ้นหนึ่งชิ้นใดเอามาติดหรือนะครับอย่างใดมันก็ยังร้าวอยู่ดีเนาะแต่ทางที่ดีวิธีการแก้มันไม่ได้ยากครับนะครับถอยกันคนละก้าว นะครับเนี่ยถอยกันคนละก้าว นะครับอย่างนะครับในกรณีของพี่อุ๊บอะนะครับที่ออกข่าวช่องอะไรนะจันเหรอนะครับช่องจันเนาะ นะครับช่องเอ่อเพจจันก็คือสื่อเนี่ยเขาเขาเขาก็ถึงถึงกันหมดอยู่แล้ว นะครับถึงกันหมดอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าแต่ละคนก็คือทำอยู่ในวงงานและอีกอย่างหนึ่งคำพูดที่มันดูแล้วมันไม่ค่อยโอเคนะครับสำหรับผมนะ เอ่ออย่างกรณีที่พูดว่าเอ่อลุงพลไม่ใช่ดาราและในแวดวงของดารานะครับไม่ต้อนรับอะไรแบบเนี้ยนะครับ ผมก็ไม่ใช่ดาราครับพี่นะครับผมก็เป็นนะครับศิลปินนะครับมีเพลงของตัวเอง นะครับมีค่ายนะครับจดแจ้งชัดเจน นะครับผมก็ไม่ใช่ดาราแบรนด์เนมครับพี่มันฟังแล้วคือผมมาเป็นคนที่อยู่ใกล้พี่อ่ะผมฟังแล้วผมแบบ คือเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วพี่อุ๊บเราเคยเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาแต่ทำไมทุกวันนี้ทำไมแกถึงกลายเป็นคนโกรธง่ายจัง นะครับทุกวันนี้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ้องทุกคนเคารพพี่อุ๊บหมดนะครับเนี่ยไอ้อย่างคำพูดอ่ะนะครับที่บอกว่า ทุกคนน่ะดาราทุกคนพี่ตีตัวห่างดาราไปเกี่ยวอะไรครับดาราไปเกี่ยวอะไรกับลุงพลนะครับเนี่ยพวกดารงดาราไปเกี่ยวอะไรกับลุงพลพวกคุณเข้าไปก้าวเข้าไปหาเขาก่อนไหมนะครับเนี่ยคุณต้องคิดถึงจุดความเป็นจริงด้วยนะ นี่นะครับผมจะบอกให้นะครับเนี่ยผมมีใบนะครับผมมีอะไรทุกอย่างแหละนะในฐานะที่ผมนี่สนิทกับพี่แล้วเคารพพี่มากแต่วันเนี้ยผมมานั่งฟังที่พี่ออกเพจจันแล้วผมแบบ คือมันเหมือนกับพี่แบบใช้บรรทัดฐานนะครับส่วนตัวนะครับคือความแบบขัดแย้งด้านผลประโยชน์นะไอ้สิ่งเนี้ยผมผมบอกตรงๆเลยผม นะครับเสียใจนะทุกวันนี้เสียใจนะครับเสียใจที่ว่าเฮ้ยทำไมพี่พี่ชายเราเป็นแบบนี้นะครับและผมทำงานกับพี่อ่ะสมมติเพลงผมดังขึ้นมานะครับจาก ห้าแสนวิวเป็นหนึ่งล้านวิวหรือเป็นสองล้านวิวสามล้านวิวอย่างเงี้ย นะครับเออพี่จะไม่มาตำหนิผมเพราะว่ามันมีนะครับพี่เต้นอยู่ใน เอ็ม วี ด้วยใช่ไหมถ้าพี่บอกว่าพี่จะฟ้องลุงพลในเรื่องเกี่ยวกับประเด็นลูกใช่ไหมทุกคนเรารู้อยู่แล้วด้านกฎหมายคือไม่จำเป็นต้องจดแจ้งลิขสิทธิ์อยู่แล้วการแสดงของเราเนาะ เออและอีกอย่างหนึ่งเราก็เดินคู่กันมานะครับผมเนี่ยผมระแวงนะทุกวันนี้ผมจะว่าจะบอกว่าจะคุยกับนะครับเนี่ยผู้จัดการหรือในบริษัทว่าเขาจะพี่จะนี่กับเราเราก็ระแวงกันนะนะครับเพราะว่าพี่มาเล่นให้ผมเนี่ยพี่ก็ไม่ได้เอาตังค์ไม่ได้เอาอะไรอยู่แล้วใช่ไหมพี่มาเล่นผมให้ผมช่วยกันนะครับในในฐานะพี่น้องบางนี้บางทีพี่เห็นผมเห็นพี่แจ้งนะครับลุงพลผมใจไม่ดีเลยนะผมพูดเลยบอกว่าจะเอาให้ถึงที่สุดด้วยแต่ถ้ามันเป็นแกมมิกก็โอเคไม่เป็นไรพี่ถ้ามันเป็นแค่เพียงแกมมิกที่ตั้งโปรแกรมกันไว้โอ้ผมก็โอเคโล่งอกนะแต่ถ้าถ้าพี่จะอุ๊บจะเอาจริงๆจังๆผมว่าไม่เหมาะนะครับนะครับผมจะชี้แจงให้ให้พี่อุ๊บได้ทราบว่าทำไมมันถึงไม่เหมาะนะครับหนึ่ง นะครับพี่อุ๊บวิริยะเป็นนักปั้นมือทองนะครับที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ยรู้จักดี นะครับนะแล้วก็มีข่าวด้านดีและด้านเสียก็เหมือนกับมนุษย์ทั่วๆไป ในกรณีที่นะครับเอ่ออย่างประเด็นที่พี่อุ๊บนะครับมาฟ้องนะครับลุงพล นะครับในเรื่องเกี่ยวกับประเด็นนำรูปนะครับเอ่อไปรับบริจาคนะครับถ้าเรามองกันเป็นกลางโอเคมันอาจจะไม่ถูกนะครับกาลเทศะนะครับเขาเรียกว่าไม่ถูกกาลเทศะจริงนะครับเเพราะว่าไม่ได้แจ้งก่อนนะครับในการเอารูปไปใช่แต่ในสถานะคนที่เคยเป็นมิตรกันมาก่อน นะครับเข้าใจไหมความสนิทครอบครัวนะครับและอย่างหนึ่งน่ะเขาเอาลูกไปเนี่ยก็คือไปก่อเกิดบุญนะครับก่อเกิดบุญคือการสร้างนะครับแล้วก็มีการนะครับชี้แจงในเรื่องเกี่ยวกับเงินเข้าเงินออกอย่างชัดเจน นะครับแต่จะไปแจ้งเขาในกรณีที่แบบเอารูปไปเฉยๆผมนี่เอาพี่มาเล่น เอ็ม วี ผมก็ระแวงเหมือนกันเพราะบางทีสัญญาใจมันก็ไม่มีเหมือนกันนะนะครับเนี่ยเหมือนกรณีของเคสของน้องอะไรนะน้องไอ อะไรนะลิลลี่อะไรอะไรน่ะนะครับผมก็กลัวเหมือนกัน นะครับเนี่ยคนข้างๆพี่นะถ้าพี่มาฟังคลิปผมแล้วอะนะครับพี่กลับไปคิดดูใหม่นะครับเนี่ยผมว่าสิ่งที่พี่สร้างมาเนี่ยนะครับคุณงามความดีของพี่เยอะนะนะครับสำหรับพี่อุ๊บเยอะมากนะไม่ว่าจะช่วยหมาน้องหมาน้องแมวนะครับช่วยจ่าคลั่งนะครับอ่าแล้วก็ช่วยพวก เด็กๆน้องๆนะครับที่อยากจะเป็นนักเดินแบบนะครับ ในตรงนี้สำคัญนะครับแต่ถ้าพูดถึงนะครับในเรื่องเกี่ยวกับข้อเสียของพี่พี่ก็มีเหมือนกันนะครับถ้าพี่บอกว่าพวกดารงดาราที่ตีออกจากลุงพลแม้แต่ทุกวันนี้นะครับทุกคนก็ตีออกจากพี่หมดแล้วนะครับเนี่ยถูกไหมทุกวันนี้ที่ทำกันก็เพราะว่างานนะครับที่ก็ตีออกจากพี่ไม่ใช่ว่ารังเกียจพี่นะครับไม่ใช่เพราะว่าเห็นว่าพี่นะครับเนี่ยเป็นคนดังแล้วพวกเราไม่ได้นี่แต่ที่เราต้องออกห่างเพราะอะไรครับพี่รู้ดีอยู่กับใจอยู่แล้วแม้แต่อ้ำพัชราเองนะครับทุกคนออกหมดนะครับเหี่ยวฟ้าออกหมดนะครับเพราะเวลาที่อยู่กับพี่พี่เป็นคนอารมณ์แรงเวลาพี่พูดพี่ไม่รักษาน้ำใจนะครับผมอะบอกให้เลยผมอยู่กับพี่ผมดูการพูดการอะไรของพี่ตลอดนะแต่ผมเห็นว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่คือผู้ใหญ่นะหกสิบกว่าแล้วนะครับพวกเราทุกคนรุ่นน้องเราก็โอเคเออพี่เขาพูดบางทีใช้คำพูดไม่สุภาพหรืออะไรผมถึงบอกนะว่าดารากับเรามันไม่ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปดูถูกกัน นะครับที่ผมต้องออกมาพูดเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าพี่ใช้คำพูดที่มันมันมันแทงใจพวกผม นะครับพวกผมไม่ใช่ดารานะครับและผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ดารามารับพวกผมด้วยพวกผมเป็นตลาดล่างผมก็มีฝีไม้ลายมือมีหลายบริษัทที่ไม่เอาดารานะครับเออมันมันทำให้เสียวงการของดาราพี่คิดเองพี่พูดเองพี่ทำเองโดยที่แบบไปดูถูกลุงอย่างนั้นผมว่ามันไม่โอเคอะนะครับตรงนี้สำคัญมากนะนะครับเขาถึงบอกไงนะครับอยู่กับความคิดนะครับอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรให้ระวังวาจานะครับ เออผมถึงบอกไงนะครับว่าพี่อุ๊บบางทีบางสิ่งบางอย่างผมผมบอกตรงๆนะพวกผมทุกคนรักและเคารพพี่ไม่ว่าใครเขาจะนะครับคิดกับพี่ยังไงพวกที่พี่ปั้นขึ้นมาแล้วเขาหนีออกจากพี่ไปหมดแล้วนะครับเนี่ยเขาหนีออกจากพี่ไปหมดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับนี่แหละคือวิบากกรรมนะครับคือวิบากกรรมที่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนะครับพี่พูดไม่คิดนะนะครับเนี่ยเพราะทุกวันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะครับตั้งแต่พี่เข้ามาเจอผมวันแรกนะครับเออผมก็โอเคเคารพเออพี่น่ารักเออพี่เป็นคนพูดไม่เพราะเออแต่จริงใจนะครับอย่าให้ความดีของพี่นะครับที่พี่สร้างมาทั้งชีวิตนะครับยันหกสิบแล้วนะครับพี่สร้างความดีมาทั้งชีวิตพี่อย่าให้สื่อพวกนี้มาทำลาย นะครับการที่จะใช้ สื่อเนี่ยในการวางงานนะครับมันไม่ใช่นะครับผมบอกให้ฝีไม้ลายมือของเรานะครับมันอยู่ที่ตัวเราครับ ถึงไม่มีสื่อนะครับทุกวันนี้นะครับผมบอกให้นะ Facebook อ่ะผมทำไมผมอยู่ได้อ่ะพี่เออพี่แค่นี้งานผมมีเยอะเลยนะนะครับพี่รู้ไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเออนี่นะครับงานวัตถุมงคลเนี่ยพี่เขาโยนมาให้เต็มไปหมดเลยเนี่ยงานผมเนี่ยเยอะแยะเนี่ยขายทองด้วยพี่นะครับเอองานผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นครับพี่ผมไม่เห็นต้องใช้สื่อเลยสื่อไม่เห็นต้องมาเล่นผมเลยอ่ะนะครับผมทำงานคือเราทำงานกับบริษัทเราต้องเราคือเราต้องเขาเรียกว่าเทใจนะครับเราต้องรู้จักการให้เขาก่อน นะครับนี่เหมือนกับเราจะเอาผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยอย่างจะเอาผมจะเอารีอาเนี่ยนะครับไปขายให้กับ ลูกค้าใช่ไหมผมก็ต้องเทใจลูกค้าก่อนว่าพี่ครับพี่ลองก่อนนะครับเออพี่ลองดูก่อนนะครับแล้วผมจะคอยดูแลในด้านสุขภาพเออเราเราให้ความเชื่อมั่นกับลูกค้าใช่ไหมเออมันเหมือนกันนะครับพี่เออเหมือนกับว่าพี่ทำอะไรก็แล้วแต่พี่อย่าไปดูถูกคนนะครับผมเนี่ยตลาดล่างเหมือนลุงพลเลยนะครับผมก็ไม่ใช่ดาราหรอกถึงแม้ผมจะมีเพลงเองแล้วนะครับเออมีเพลงแทงไม่เข้ามีเพลงโอ้ยมันดีดนะครับหรือไปเล่น เอ็ม วี ให้กับนะครับเพลงคือไต่หรือใครน้องเอมมงเอมมี่ทุกคนนะครับผมตลาดล่างฮะ นะครับตอนนี้ลุงพลกับผมเนี่ยสถานะเดียวกัน นะครับคือพวกเราไม่ใช่นะครับพวกเราไม่ใช่ดารานะครับเนี่ยลุงพลไม่ใช่ดาราผมก็ไม่ใช่นะครับแต่ผมมีผลงาน นะครับผมมีผลงานนะครับลุงพลก็มีผลงานลุงพลก็มีเพลง ถูกไหมครับเออพี่อย่าพูดคำว่าดาราเขาไม่ต้อนรับนะครับวงการบันเทิงเขาไม่ต้อนรับตรงนี้ผมไม่โอเคนะครับผมไม่โอเคอย่างแรงเลยนะครับและพวกผมตลาดล่างเนี่ยนะครับผมรับไม่ได้นะตรงนี้ถือว่าแทงใจผมอย่างแรงเลยนะครับผมเพิ่งจะเห็นเมื่อเช้า นะครับตอนที่จันออกมานะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งวงการข่าววงการอะไรเราก็รู้ๆกันอยู่เนาะแม้แต่การเลทช่องนะครับแม้แต่อะไรต่างๆเรารู้หมดทุกอย่างนะครับระเบียบการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรพี่ต้องคิดนะครับตอนนี้นะครับผมอยากให้พี่ถอยคนละหนึ่งก้าว นะครับรักษานะครับคุณงามความดีที่พี่สร้างมานะครับถอยเลยนะครับถอยเลยหนึ่งก้าวไม่ไม่เสียหายครับนะครับไม่เสียหายนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าพี่ข้องใจเออพี่แชทมาคุยกับผมเบอร์พี่ก็มีไลน์ก็มีนะพี่ถ้าได้ยินคลิปนี้แล้วนะครับผมยังรักและเคารพพี่อยู่แต่ถ้าพี่ทำแบบนี้มันทำให้เสียวงการดารานะครับวงการศิลปินนักแสดงนะครับเออมันเป็นการนะครับเหยียบย่ำประชาชนซึ่งปกติแล้วดาราศิลปินทุกคนนะครับดังมาจากประชาชนครับไม่ใช่ดังมาจากสื่อ ถ้าสื่อออกประชาชนไม่ดูนะครับพี่น้องประชาชนไม่ดูก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับสื่อก็ไม่ต่างอะไรกับโทรทัศน์ที่เรานั่งดูนะครับพี่พี่ต้องเน้นในความเป็นจริงด้วยนะครับสื่อแค่เพียงให้พี่ได้เห็นให้คนคนเห็นแต่ถ้าทุกคนเห็นนะครับเนี่ยพี่ออกสื่อตลอดแต่ว่าคำพูดของพี่เนี่ยมันทำร้ายจิตใจคนหรือมันเหยียบย่ำคนเนี่ยนะครับประชาชนเขาไม่ดูหรอกครับพี่นะครับผมบอกให้เลยครับนะครับคือผมผมเป็นคนที่แบบตรงๆนะครับและโดยเฉพาะพี่หมอปลาก็เหมือนกันนะครับพี่หมอปลาเนี่ยรู้นะครับพี่หมอปลาเนี่ยรู้นิสัยผมดีนะครับผมเนี่ยกับพี่หมอปลาเนี่ยเมื่อก่อนเป็นคู่อริกันเลยนะทะเลาะกันนะเออด่ากันไม่เชื่อใครไปดูใน YouTube นะครับผมด่ากันผมว่ากันแต่ระหว่างครูกับครูพี่หมอปลาเขาก็เป็นครูผมก็เป็นครูนะครับเนี่ยผมด่าผมพูดแค่ครั้งเดียวนิสัยผมเป็นคนที่ว่าพูดกับนักปราชญ์เขาฟังกิ๊กเดียวเขาต้องรู้นะครับวันนี้เขาอาจจะไม่รู้แต่วันหน้าเขาต้องรู้นะครับสุดท้ายผมกับพี่ปากลายมาเป็นคนที่รักและเคารพกันนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสผมหารูปเจอเดี๋ยวผมจะเอารูปโพสต์ไว้ในกลุ่มว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับผมนี่รู้จริงไหมนะครับเนี่ยถ้าผมมาแอบอ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับตำหนิผมได้นะครับเนี่ยผมเคยไปนะครับอยู่ที่ศูนย์ของแกเคยไปนั่งคุยแกก็ยังสอนให้ความรู้ผมนะนะครับพี่หมอปลานะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอ่ะถ้าสมมุติมันทะเลาะกันไปประชาชนจะมองว่านะครับพวกคุณขัดกันผลประโยชน์ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงนะครับเพราะทุกคนเป็นผู้ใหญ่หมดแล้วอ่ะนะครับพี่หมอปลาก็เป็นรุ่นพี่ผมนะครับเออพี่อุ๊บก็เป็นรุ่นพี่ผมนะครับลุงพลก็รุ่นพี่ผมนะครับแต่ผมในสถานะน้องสุดเนี่ยผมถึงบอกไงว่ามันไม่เหมาะนะครับรุ่นรุ่นต่อๆไปมามองโอ้ตายแล้วพี่พี่น้องๆกันทะเลาะกันนะครับเนี่ยนะครับไม่ดูแล้วช่องนี้ครับผมนะครับก็ตอนนี้ประชาชนทั้งหลายเนี่ยเขารู้แล้วนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดของลุงพลเนี่ยนะครับเออก็คืออมรินทร์เป็นคนปั้นขึ้นมาอยู่แล้วนะครับเขามองกิ๊กเดียวเขารู้แล้วประชาชนนะครับเนี่ยทุกคนเนี่ยเขาไม่โง่นะครับเขาไม่โง่ นะครับเขามองแค่กิ๊กเดียวเขาก็รู้แล้วอ้าวเริ่มแรกทำไมปั้นลุงพลมาเป็นพระเอกนะครับโอ้ลุงพลเต่างอยอวยลุงพลโอ้มีคนมาบริจาคแม้แต่เรื่องบริจาคเงินให้ลุงพลผมยังรู้เลยนะครับเนี่ยผมยังรู้เลยแต่ผมเป็นคนที่ฟังหูไว้หูนะครับเออผมเป็นคนแบบนั้นฟังหูไว้หูผมจะไม่ฟังนะครับเหมือนกับคำที่พี่อุ๊บบอกว่าคนนั้นมาเล่าบอกว่าลุงพลเนี่ยไปด่าเขาลับหลังผมถามหน่อยเถอะไอคนที่ไปบอกพี่เนี่ยนะครับไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรนะครับเนี่ยผมจำคำผมไว้เลยนะครับใครที่ฟังจากคำบอกเล่าจากอีกบุคคลหนึ่งเนี่ยผมบอกว่าชิบหายมาเยอะแล้ว เนี่ยนี่คือความจริงนะครับนี่คือสัจธรรมนะครับชิบหายมาเยอะแล้วนะครับอยากรู้เข้าไปดูด้วยตาตนเองนะครับเนี่ยอยากรู้เข้าไปถามเขาด้วยใจของเขาเองเลยนี่คือคนจริงนะครับไม่ใช่ฟังจากคนอื่นมาอุ๊ยเขามาเล่าให้พี่อุ๊บฟังนะครับว่าพี่อุ๊บเนี่ยนะครับเอ่อเป็นเอ่ออะไรนะเอ่อเหยียดผิวเหยียดเอ่อกระเทยไม่ใช่นะครับพี่ต้องถามว่าที่มึงพูดเนี่ยมึงมึงต้องการอะไรมึงต้องการให้เขาแตกแยกกันเหรอ คนเราเป็นปราชญ์คนเราเป็นเขาเรียกว่าคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่เราต้องไม่ฟังจากคำบอกเล่าจากใครถ้าเราไม่ได้ยินกับหูไม่ได้เห็นด้วยตานะครับจำคำผมไว้เลยนะครับนี่คือปราชญ์นะครับผมเนี่ยได้ยินเรื่องราวเรื่องของพี่อุ๊บเรื่องของลุงพลเรื่องของพี่หมอปลาแม้แต่เรื่องช่องข่าวอมรินทร์ผมได้ยินข่าวทุกคนทุกคนเข้ามานะครับเนี่ยเข้ามานี่แล้วคนใกล้เลยนะไม่ใช่มาจาก เอฟ ซี ไม่ได้มาจากโซนของยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์กับผมไม่เคยคุยกัน นะครับผมได้ยินจากวงในนะพี่ๆดารามาพูดให้ฟังผมถึงบอกไงนะครับเนี่ยผมถึงบอกนะว่าพี่นะครับคนเราอ่ะจะรักกันเกลียดกันมากแค่ไหนเขาก็ต้องเล่าสู่กันฟังนะครับในแวดวงดาราอ๋ออย่างนี้เองอย่างนั้นเองเออพี่ไปเล่าให้ใครฟังบ้างเขาก็มาเล่าให้ผมฟังนี่แหละเออพี่หมอปลาไปพูดกับใครอ่ะนะครับเขาก็มาพูดให้ผมฟังนะครับเข้าใจไหมนี่ไงผมถึงบอกว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างครับพี่ ผมเนี่ยเก็บไว้หมดทุกอย่างเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับจนถึงวันหนึ่งที่ผมไปบ้านหมอปลาที่จริงแล้วผมตั้งใจที่จะพาพวกอย่างพี่ดาราตลกอ่าอย่างพี่หนุ่มซุปเปอร์โจ๊กไปอ่าพาพี่อ่าอะไรอ่ะจุ๋มจิ๋มไปพาทุกคนไปเพื่ออะไรครับเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเพื่อจะไปหาพี่หมอปลาและก็ไปเจอลุงพลแต่วันนั้นลุงพลไม่อยู่ไปกับพี่หมอฟ้าไปทำงานโอเคก็เลยนั่งคุยกับพี่ปาก็ยังหยอกกันเล่นยังคุยกันเล่นอยู่ใช่ไหมก่อนที่ทุกท่านจะทำอะไรแล้วแต่ นะครับผมอยากให้พี่ๆเนี่ย คุยกันวงในครอบครัวนะครับคำว่าครอบครัวครับพี่ถ้าพี่จะคบกันแบบธุรกิจก็คือธุรกิจไปอีกอย่างหนึ่งถ้าพี่จะคบกันแบบครอบครัวพี่น้องเราต้องคุยกันวงในแต่ถ้าเราออกสื่ออย่างนี้นะครับมันไม่จบสิ้นหรอกครับอีกคนนึงก็พูดอย่างอีกคนนึงก็พูดอย่างทุกคนต่างใส่ไฟกันนะครับเออไอคนนี้ก็ฟังเขามาไอคนนั้นก็ฟังเขามา